มินิคอนเสิร์ตมอบบทเพลงเพราะๆให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลกันด้วย
ครับ
นะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปสักนิดนึงครับแม่ถ่ายรูปรวมจ้า
อ่า โอเค เป็นธรรมเนียม
ธรรมเนียมธรรมเนียมธรรมเนียม
อ่า อยากเข้าด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เบาเบาลงหน่อยครับพี่ โอเคขอบคุณมากครับ
ตรงกลางได้นะคะ ตรงกลางว่างอยู่นะ
เดี๋ยวพี่อยู่ข้างๆผมเลยฮะ พร้อมไหมจ้าข้างหลัง เสียงยังไม่พอเลยพร้อมไหมจ้า เอาดังๆนะให้ลั่นนะเอาหนึ่งสองสาม อีกสักทีจะหนึ่งสองสาม เยี่ยมมาก เดี๋ยวจ่ายค่าคิวให้นะคนละสามร้อย
เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบนี้กันแล้วใช่ไหม
จ้างมาจ้างมา
อ๋อที่ร้องๆเสียงดังๆนี่คือจ้างมา
จ้างมาจ้างมา
สุดยอดเลย แล้วก็ในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนะคะกับงาน Unilever Shop
ท็อปอย่างแชมป์
อย่างแชมป์ นะคะกับมินิคอนเสิร์ตของคุณไรอัลกาจบัณฑิตนะคะต้องบอกเลยว่าดิฉันประทับใจพูดไม่รู้กี่รอบแล้วแต่
ขอบคุณ
อยากบอกจริงๆว่าประทับใจมากๆนะคะขออนุญาตสมัครเป็นแฟนคลับนะคะ
ครับ
ต้อนรับไหมคะ ขอบพระคุณค่ะและในวันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะในส่วนของงานวันนี้เอาแล้วแม่แซว
แม่เขาชอบใจ
แม่แซวแล้ว ต้องขอนะคะแสดงความยินดีให้กับผู้โชคดีทั้งห้าท่านอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ได้รับของรางวัลใหญ่จากเราค่ะและสำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่ได้รับของรางวัลไม่ต้องเสียใจค่ะเพราะดิฉันเชื่อว่านะคะทาง Unilever แล้วก็ร้านยงสงวนนะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆให้เราทุกคนได้ร่วมสนุกแล้วก็ลุ้นโชคกันอีกอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะและในส่วนของวันนี้นะคะดิฉัน เอ็ม ซี ระดาและศิลปินนะคะคุณไรอัลกาจบัณฑิตค่ะก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ร่วมกิจกรรมกับเรามาจนถึงตอนนี้แล้วก็หวังว่าเราจะได้พบกันอีกในโอกาสหน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับทุกคนครับ
และผู้ชนะก็คือนักช็อปแค่ช็อปก็ชนะแล้วยูนิลิเวอร์จัดหนักที่ห้างร้านคนไทยใกล้บ้านยกทัพสินค้าดีราคาสุดคุ้มพร้อมกับของแถมสุดคิวลายการ์ตูนจากศิลปินไทย New Year ยูนิลิเวอร์ช็อปอย่างแชมป์แค่ช็อปก็ชนะแล้ว และผู้ชนะก็คือนักช็อปแค่ช็อปก็ชนะแล้วยูนิลิเวอร์จัดหนักที่ห้างร้านคนไทยใกล้บ้านยกทัพสินค้าดีราคาสุดคุ้มพร้อมกับของแถมสุดคิวลายการ์ตูนจากศิลปินไทย New Year ยูนิลิเวอร์ช็อปอย่างแชมป์
ขายแม่เอง แต่แม่เองหมด แต่ไม่มา ได้ทุกคนแหละคนไม่เยอะ จ้ะคนไม่เยอะเพราะว่ามีแต่คนไม่ เพราะว่าถ้าข้างนี้ก็ไม่ เขาโฆษณาแบบว่าคน ถ้าคนไม่ใช่คนอีสานเนี่ยมันเยอะเอ้ยไม่ใช่คน เขาไม่รู้อะไรอะไร เขาไม่รู้อะไรอันน้องมีอีสานอะไรอะไรไม่รู้
แม่อยู่คนที่เท่าไหร่คะ คนที่ห้าแม่อยู่ในในเส้นนะคะแม่อยู่ในเส้นนะคะ เชื่อหนูเนี่ยแล้วจะเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันน่ารัก